สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี Market คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่บนสะพานลอยด้านล่าง ก็เป็นถนนพระรามที่สี่ ใกล้ๆกับแยกวิทยุ บริเวณนี้ก็จะอยู่แถวๆซอยปลูกจิต หรือเขาเรียกกันว่าชุมชนบ่อนไก่ ก็จะพามาดูอภิมหาโครงการ ขนาดใหญ่นะครับ มูลค่าการลงทุน แสนสองหมื่นล้าน นั่นก็คือโครงการ One Bangkok One Bangkok ก็เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบผสม บนพื้นที่ดินขนาด หนึ่งร้อยสี่ ไร่ บนถนนพระรามที่สี่ และถนนวิทยุ หัวมุมแยกวิทยุ ซึ่งเคยเป็นพื้นที่ตั้งของโรงเรียนเตรียมทหาร สนามมวยเวทีลุมพินี และสวนลุมไนท์บาซ่า ล่าสุดนะครับ ทางโครงการ One Bangkok ได้ก่อสร้างอาคารเสร็จเป็นบางส่วน มีการตกแต่งสถานที่ลานกิจกรรม ปรับแต่งปลูกต้นไม้ทางเข้าด้านหน้าบริเวณช่วงถนนพระรามที่สี่ และทางเท้า เตรียมเปิดให้บริการบางส่วนในเดือนมีนาคมนี้แล้ว ตรงนี้ก็เป็นทางเดินนะครับ ที่ก่อสร้างชั่วคราวนะ ก็เป็นพื้นที่ด้านหน้าของวันแบงค็อกนะครับ ฝั่งที่ติดกับถนนพระรามที่สี่ ด้านริมถนนก็จะมีการทำเกี่ยวกับ นำสายสื่อสารลงใต้ดิน แล้วก็ปรับปรุงทางเท้าด้านหน้า ก็เลยจะเป็นต้องมีทางเบี่ยงนะครับ เพื่อให้ผู้คนที่สัญจรบนทางเท้าเนี่ยหลบเข้ามา ให้งานก่อสร้างนะครับ สร้างเสร็จก่อนนะ ก็จึงจะไปใช้ทางเท้าเหมือนเดิม เดี๋ยวผมพาดูในช่วงถนนพระรามที่สี่ก่อนนะครับ แล้วก็จะวนแบบทวนเข็มนาฬิกานะ ไปถนนวิทยุนะครับ แล้วก็ไปดูมุมสูงล้อมรอบๆนะ แล้วก็กลับมาที่ถนนพระรามที่สี่เหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้เห็นทุกมุมของโครงการวันแบงค็อก ตอนนี้ผมขยับมาอยู่บริเวณแถวแยกวิทยุ ตรงนี้ก็เป็นถนนวิทยุ ด้านซ้ายรถก็จะไปผ่านแยกสารสิน ไปเพลินจิต สำหรับพื้นที่แห่งนี้นะครับ ก็เป็นกรรมสิทธิ์ของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ บริหารงานโดยบริษัทวันแบงค็อกโฮลดิ้งจำกัด ใช้เงินลงทุน หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท เริ่มลงเสาเข็มเมื่อมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็มีกำหนดเปิดให้บริการในระยะแรกภายในปี พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกำหนดเปิดเสร็จสมบูรณ์ทั้งโครงการเลยในปี พอศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ วัน แบงค็อก ประกอบด้วยส่วนสำคัญดังนี้นะครับ ก็จะมีอาคารโรงแรมจำนวนสองอาคาร โดยหนึ่งในนั้นก็คือโรงแรม Andaz One Bangkok ในเครือ Hyatt Hotel Corporation แล้วก็มีอาคารสำนักงานจำนวนสามอาคาร อาคารห้องชุดเพื่อที่พักอาศัยจำนวนสองอาคาร อาคารสำนักงานและโรงแรมจำนวนสองอาคาร โดยหนึ่งในนั้นก็คือตึก ซิกเนเจอร์ ทาวเวอร์ ซึ่งจะเป็นอาคารที่สูงที่สุดในประเทศไทยที่ความสูง สี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดศูนย์สาม เมตร รวมถึงมีอาคารห้องชุดเพื่อการพักอาศัยและโรงแรมริทส์ คาร์ลตันจำนวนหนึ่งอาคาร พื้นที่ค้าปลีก สี่ โซน ประกอบไปด้วย ไลฟ์สไตล์มอลล์ มัลติคอนเซปต์สแควร์มอลล์ ลักชูรีมอลล์ และศูนย์ศิลปะวัฒนธรรม โดยพื้นที่ค้าปลีกนะครับ จะประกอบไปด้วยร้านค้า ร้านอาหาร โรงภาพยนตร์ และศูนย์ประชุมเดอะฟอร์ม ที่รองรับผู้เข้าร่วมประชุมได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น คน โดยทุกอาคารนะครับ ก็จะเชื่อมต่อด้วยฐานเดียวกัน นอกจากนี้ยังจะสรรพื้นที่บางส่วน เป็นสวนสาธารณะ หอศิลป์ สถานีวิทยุ และก็ยังมีทางเดินใต้ดิน เชื่อมโครงการเข้ากับรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมราชมงคลที่สถานีลุมพินี รวมถึงทางเดินเชื่อมไปยังทางพิเศษเฉลิมนครอีกด้วย เขาก็จะทำอุโมงค์ใต้ดินนะครับ ด้านหลังวันแบงค็อกนะ เชื่อมกับทางด่วนเฉลิมนครนะครับ แล้วก็เข้าสู่วันแบงค็อกไปรอบๆโครงการวันแบงค็อกเลย ทางเชื่อมนะครับ ที่ทำเป็นอุโมงค์ด้านหลังวันแบงค็อกตอนนี้ก็ก่อสร้างเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็เป็นภาพมุมสูงด้านข้างโครงการวันแบงค็อก ด้านซ้ายผมก็จะเป็นถนนพระรามที่สี่นะครับ และฝั่งตรงข้ามผมก็จะเป็นถนนวิทยุ ตัวสำนักงานนะครับ ของโครงการก็จะอยู่ด้านซ้ายไปทางถนนพระรามที่สี่ ถัดมาก็จะเป็นค้าปลีก แล้วก็ลานกิจกรรมอยู่ตรงกลาง แล้วก็ขวาสุดก็จะเป็นที่พักอาศัย ตรงนี้ก็มีชุมชนอยู่หนาแน่นนะครับ เตรียมขยายถนนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดโครงการวันแบงค็อกเปิดให้บริการคาดว่าจะมีการจราจรที่ติดขัดมากๆเลยบริเวณนี้ก็มีบางอาคารนะครับที่ก่อสร้างเสร็จแล้ว แล้วก็อยู่ในช่วงการตกแต่งตรงนี้เป็นด้านหน้าโครงการนะครับ ส่วนที่ติดกับถนนพระรามที่สี่ ตรงนี้นำต้นไม้มาปลูกนะครับ ปรับพื้นที่ แล้วก็มีการนำสายไฟสายสื่อสารลงใต้ดิน ทำทางเท้าใหม่ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มสำนักงาน ก็จะแบ่งเป็นสำนักงาน A B C D เรียงกันไปนะครับ จากด้านขวาของถนนพระรามที่สี่ไปด้านซ้ายหัวมุมถนนวิทยุ ทางเข้าหลักๆนะครับก็จะมีช่วงถนนวิทยุกับถนนพระรามที่สี่ ตรงนี้ก็เป็นช่วงกลางนะครับ ใกล้ผมที่สุดเลยก็จะมีเป็นเสาเข็มนะครับเยอะๆนะตรงนี้จะเป็นตึกสูงนะครับ ซิกเนเจอร์ ทาวเวอร์ ที่กำลังก่อสร้างอยู่ ก็จะเห็นว่ามีการกั้นพื้นที่นะครับโดยนำรั้วมากั้นนะ ระหว่างงานก่อสร้างตึกสูง ซิกเนเจอร์ ทาวเวอร์ นะครับกับลานกิจกรรมที่ตอนนี้ลานกิจกรรม ก็มีการปรับพื้นที่ปลูกต้นไม้ ถัดไปนะครับก็จะเป็นร้านค้าปลีกนะ ตอนนี้ผมย้อนกลับมาที่ถนนพระรามที่สี่นะครับ ด้านซ้ายรถมุ่งหน้าไปคลองเตยนะครับด้านขวาก็ไปถนนวิทยุ หันหลังกลับมานะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่ผมเดินออกมาที่มีการปรับปรุงทางเท้าด้านหน้าโครงการ One Bangkok นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับกับอภิมหาโครงการมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้าน ก็จะทำให้บรรยากาศย่านถนนพระรามที่สี่ คึกคักมากยิ่งขึ้น เมื่อโครงการ One Bangkok ได้เปิดให้บริการ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกับ วี พี Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ